Brighten Up Kids Podcast.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องแหล่งข้อมูลเตรียมสอบเข้าป.1 นะคะ โดยเฉพาะชุด e-Book คณิตศาสตร์ของ Brighten Up Kids ที่เราได้เอกสารมาค่ะ ดูน่าสนใจมากเลยนะคะ เห็นว่าเตรียมเด็กตั้งแต่พื้นฐานจนถึงพร้อมสอบจริงเลย
ครับ การเตรียมตัวสอบป .1 นี่เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าแข่งขันสูงนะครับ การมีเครื่องมือดีๆ มีโครงสร้างชัดเจนเนี่ยก็น่าจะช่วยได้เยอะเลย มาดูกันครับว่า e-book ชุดนี้มันจะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ มาดูกันเลยดีกว่า ชุดนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมด 12 เล่มนะคะ แบ่งเป็น 3 ช่วงชัดเจนเลยค่ะ ช่วงแรกเล่ม 1-6 เขาบอกว่าเป็นปูพื้นฐานคณิตศาสตร์ ลองดูเล่ม 1 นะคะ เน้นพื้นฐานมาก ๆ เลยค่ะ แบบคัดอ่านเขียนตัวเลข1ถึง100 แล้วก็มีการนับจากภาพจับคู่ภาพกับตัวเลข มีระบายสีด้วยนะคะ
อืมใช่ครับ เป็นการเริ่มจากง่ายๆก่อน ให้เด็กคุ้นเคยกับตัวเลข การนับ พอขยับมาเล่ม 3 เนี่ย ก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นหน่อย มีเรื่องบวกเรื่องลบแล้วครับ มีทั้งแบบฝึกหัดที่เป็นรูปภาพ แล้วก็แบบที่เป็นสมการ และที่สำคัญคือเริ่มมีโจทย์ปัญหาที่ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วย
อ๋อ ประโยคสัญลักษณ์นี่สำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นการแปลงโจทย์ที่เป็นเรื่องราวให้เป็นสมการง่ายๆ ด้วยตัวเลขเครื่องหมายบวกลบ อันนี้คือหัวใจของการแก้โจทย์ปัญหาเลยครับ เป็นการวางพื้นฐานสำคัญ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือค่อยๆ ไต่ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ พอจบ 6 เล่มแรกนี้ปุ๊บ ช่วงต่อไปเล่ม7ถึง10 อันนี้ใช้ชื่อว่าแบบฝึกทักษะข้อสอบค่ะ แบบนี้คือเริ่มตะลุยโจทย์กันเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ช่วงนี้คือเอาความรู้จาก 6 เล่มแรกมาฝึกทำในรูปแบบข้อสอบจริง ๆ เขามีตัวอย่างกระดาษคำตอบให้ดูด้วยนะ ให้คุ้นเคยกับการฝน การกากบาท
อ๋อให้เหมือนจริงเลย
ใช่ครับ สร้างความคุ้นเคยลดความตื่นเต้นเวลาเจอข้อสอบจริง บางทีเด็กทำได้ แต่พอเจอรูปแบบข้อสอบที่ไม่ชิน ก็อาจจะงงได้ครับ
ค่ะ เข้าใจเลยการฝึกตรงนี้ก็สำคัญมาก ทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ เล่ม 11 กับ 12 ชื่อว่าเจาะลึกแนวข้อสอบค่ะ ฟังดูเข้มข้นกว่าเดิมอีกนะคะ มันต่างจากช่วงตะลุยโจทย์ก่อนหน้านี้ยังไงคะ
ครับสองเล่มนี้จะเหมือนจำลองข้อสอบจริงมากขึ้นไปอีก โจทย์จะหลากหลายซับซ้อน ครอบคลุมเนื้อหาป .1 มากขึ้น เช่นพวกโจทย์ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้น การเปรียบเทียบต่างๆ รูปทรง การวัดระยะทาง เงิน เวลา ดูนาฬิกา หรือแม้กระทั่งอ่านแผนภูมิกราฟง่ายๆครับ อย่างแผนภูมิแท่งอะไรแบบนี้
โหครบเลยนะคะ
ครับ และที่น่าสนใจมากคือมีคำแนะนำสำหรับผู้ปกครองด้วยครับในสองเล่มนี้
จริงเหรอคะ มีคำแนะนำให้ผู้ปกครองด้วย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ แนะนำเรื่องอะไรบ้างคะ
โอ้ แนะนำเยอะเลยครับ ตั้งแต่เรื่องสุขภาพ การนอน การฟังคำสั่งในห้องสอบ การบริหารเวลา การรับมือสิ่งรบกวนสมาธิ ไปจนถึงเรื่องจิตวิทยา การให้กำลังใจ สร้างแรงจูงใจ ไม่ควรกดดันแต่เน้นฝึกสม่ำเสมอ แล้วก็มีอธิบายขั้นตอนวันสอบจริงด้วยครับ
โอ้ดีจังเลยค่ะ คือเตรียมกันรอบด้านจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเนื้อหาวิชาการอย่างเดียว แต่รวมถึงทักษะการสอบสภาพจิตใจเด็กด้วย
ใช่ครับ
สรุปแล้ว e-book ชุดนี้ของ Brighten Up Kids ก็คือวางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะ จากพื้นฐานไปฝึกทำโจทย์ แล้วก็จำลองสอบจริงเลย
ใช่ครับ ถือว่าค่อนข้างเป็นระบบดีครับผม แล้วก็สำหรับผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจหาข้อมูล หรือว่าเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ ทาง Brighten Up Kids เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่ e-book นะครับ ที่เว็บไซต์ brightenupkids.com เขายังมีสื่ออื่น ๆ อีกเยอะเลย ทั้งวิดีโอสอน สื่อ Interactive หรือว่าข้อสอบออนไลน์ก็มี ใช้คู่กับ e-book ได้เลยครับทำให้การเรียนรู้มันสนุกขึ้น ครบมากขึ้น
เยี่ยมเลยค่ะเป็นข้อมูลที่ดีมาก ๆ เลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเตรียมตัวเรื่องนี้ วนขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ คือการเตรียมตัวสอบเข้าป.1 เนี่ย แน่นอนว่ามันก็สำคัญนะคะ แต่ว่าจุดสมดุลมันอยู่ตรงไหน ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่อสอบ กับการรักษาความสุขความเป็นธรรมชาติในการเรียนรู้ของเด็กๆ แล้วคำถามคือเราควรเริ่มเตรียมตัวเร็วแค่ไหน หรือจริง ๆ แล้วความสม่ำเสมอแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ย คือหัวใจสำคัญกันแน่ น่าเก็บไปคิดต่อดูนะคะ